ยูฮูสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย วันนี้เราอยู่ที่ โอ้โหคอกม้าคอกม้า มีม้าเต็มไปหมดเลย นี่เฮ้ยแล้วมีพี่วัวพี่ควายด้วย มีม้ามาดมตูดวัวกับควาย อย่างนี้ต้องทำยังไง ตดไปเลย เรามาดูพี่วัวกันเลยดีกว่า พี่วัวกับพี่ม้า นี่ โอ้โห ชิต้าจับวัวด้วยจับม้าด้วย นี่โอ้โห
มาตัวนั้นสิ
โหเรารักกันนะ นี่ โอ้โห มาดูพี่วัวเดินไปหาม้าสิ นี่ ขึ้นเนินนะ พี่วัวเขาจะไม่ค่อยเดิน
เออ
เอ้ยมอแล้วม้าร้องยังไงนะม้าร้องไง
ฮีฮี
ฮีเหรอ เฮ้ยดูเป็นม้าแล้วก็ตัดทรงผมหน้าม้าด้วย ไปแล้วไปแล้วเดินหาตัวนู้นแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะนั่นมันตัวอะไร ทำยังไงวัว <laughs> อุ้ย กินไม่เหมือนม้าใช่ไหมแต่มันวัวต่างหาก โอเคเดี๋ยวเรามาให้แครอทกับพี่ม้ากินดีกว่าอาชิต้าชิต้าครับป้อนแครอทหน่อยเร็ว อ่ะนี่เราจะให้แครอทพี่ม้านะ ถือไปปลายนะครับ นี่อ่ะยื่นให้ม้ามามัม ปล่อยเลยโอ้โหอร่อยมากอร่อยมากเคี้ยวหมดแล้วครับต้าบอกสิหมดแล้วครับ
นะคะ
โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและ กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับบ๊ายบาย